สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้น้องโบนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่นะคะหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ค่ะสิเป็นจังใดนะคะสำหรับแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของคุณพ่อสุภาพสาคุณนะคะ เดี๋ยวมาพบกับคุณพ่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อสุภาพสาคุณนะคะเจ้าของไร่นะคะ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ครับแต่กี้นี่ผมเป็นพ่อค้าขายไอติมครับ ขายไปกลับมาก็มาซื้อเพิ่นกินหมด เงินก็ได้หลายโพดดอกแค่ว่าขายไปขายมารถก็ร้าง เคียงก็ร้างบัดนี้พอดีปี52ก็มีโครงการเพิ่นมาอบรมเศรษฐกิจพอเพียงบ้านพ่อคำสิง อบรมมาแล้วผมก็ไปเห็นเพิ่นเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดแล้วก็มาใส่ในครัวเรือนก็ดี ผมก็เลยเริ่มปลูกทีละเล็กทีละน้อยมาแต่ก่อนนี่เหลือกิน เหลือแบ่งปันพี่น้องจั่งสิขาย ตอนนี้มันกลายเป็นเหลือขายแล้วก็จั่งกิน เพราะว่าบักนาวผมนี่สิมีอยู่100กว่าบ่อ แล้วก็ผมก็สิมีปลูกกล้วยปลูกหยังหลายอันหลายอย่าง เลี้ยงปลาในบ่อดินครับ เป็นปลากินพืชครับ ปลาขาวตะเพียน ปลานิลครับ ปลาใน ปลายี่สก แล้วก็เลี้ยงวัวครับ ขึ้นมาเนี่ยก็เลี้ยงไก่ครับ ผมปลูกข้าวในผ้ายางดำ ข้อดีของมันนี่เลี้ยงกบเลี้ยงปลา ข้าวเราก็ได้เอาไปเฮ็ดพันธุ์ เพราะว่าผมปลูกข้าวกีบเดียว ผลดีสิได้กินปลากินกบอยู่ในนี่ได้ขายพร้อมครับ แต่ก่อนนี่เหลือกิน เหลือแบ่งปันพี่น้องจั่งสิขาย ตอนนี้มันกลายเป็นเหลือขายแล้วก็จั่งกิน
ค่ะ นี่คือแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว